เนาะทีนี้ก็ไปเก็บผ้าพี่หมื่นอยู่ไหนไม่รู้ ฮะ
Kriegst du doch nicht alles auf dein Dings drauf, oder?
เสร็จแล้วนะคะนี่เดี๋ยวเอาไปให้แฟนยายกินก่อนเดี๋ยวยายกินทีหลัง นี่ของยาย ทำน้ำจิ้มข้าวมันไก่กินเป็นข้าวมันไก่ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ เว้ย อันนี้มะระ แค่นี้จบ ปรุงรสก็ตามใจชอบปรุงรสก๋วยเตี๋ยวนี่แหละวาย
Und nicht schwer.
สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆวันนี้ แดดออก พรุ่งนี้ฝนจะตกรีบมาซักผ้านะคะหน้าหนาวอย่างนี้แหละเตรียมซักผ้า ไม่มีแดดจริงๆนู่น ใช้เครื่องอบอบแห้ง เดี๋ยวยายจะอ่า ไปเอาฟักทองเอาฟักแมวยายมาไว้ยายว่าจะเอาฟักแมวไว้ในนี้ หรือว่าจะเอาฟักทอง ปีที่แล้วฟักแมวไม่มีเน่าเลยสักลูกแต่ฟักทองเน่าปีที่แล้ว ยายก็เลยเอาอันนี้มารอ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาพวกดอกไม้พวกอะไรลงมาไว้ในห้องใต้ดินแล้วแหละเออเดี๋ยวจะไปขน เนาะซักผ้าด้วย สี่เครื่องแหละวันนี้ หนาว โอ้ยหนาวเพื่อนมือเย็นหมดแล้ว ใส่เสื้อ หลายตัว พี่มือ ดู อยู่สามองศาตอนนี้แดดออกแต่สามองศา ตากเสร็จแล้วสองเครื่องเลยอีกสองเครื่องนี่เดี๋ยวจะเอา พวกนี้ลงห้องใต้ดิน จะลงไปตามบันไดนู้นนะคะ เดี๋ยวไปถ่ายใส่กระมังนู้นกระบะเพราะว่ามันหนัก เออแล้วก็ไปเอาดอก รักเร่อีกเนาะวันนี้ จาเรียนเอาตอนโยนเอา
Alles, alles runter.
อะไร
Alles.
อะไร อะไรรุน อะไรรุน อะไร อะไร
Ich schwitze.
ชีวิตจ้ะ
Ja, greif mal hier irgendwas an.
อ๋อ
Du hast kalte Hände.
รัง
Und jetzt müssen wir rübergehen, nicht, dass da eine Maus oder irgendwas sich wieder versteckt.
มุดเช่าเอ็ดเหรอ มุดเช่าเอ็ด
Da, ich pack die rein, lass die runterrutschen und du räumst weg. Ich bring alles runter und du räumst weg. Ich pack da rein, lass runterrutschen.
โอ้ รุนรุนรุน
Nee.
Warten, warten, warten.
Was?
Warten.
Warten. Du immer warten, warten.
Zusammen. Ich und du oben.
Und ich schwitze.
นะคะ ยังเหลือ ดอกเอ่อรักเร่อีก เดี๋ยวนี้ยายจะเอาใส่ไว้ในกล่องมัน เอาไว้นี้เผื่อมันจะ แต่คิดว่าเอาไว้ได้นะตัวนี้ ฟักทองเฮ้ยอย่าฟักทองใส่ไว้ฟักทองส่วนมากมันจะเน่า เออเอาฟักทองไว้ในกล่องดีกว่า เอาฟักแมวมาไว้ตรงนี้ มาเนี่ยไว้ข้างบนอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ยในกล่องเนี้ย เอาฟักทองไว้ดีกว่า อืม มันจะได้อุ่นๆหน่อย เนาะ เสร็จแล้วโอ้ผ้าอีกเครื่องหนึ่งเสร็จพอดี นี่ นี่นะคะ อันนี้ดอกคำมั่นสัญญาเนี่ยฟักทองอยู่ในนั้นบ้าง ฟักทองบางปีบางบางลูกก็เสียบางลูกก็ไม่เสีย ส่วนฟักแม้วนี่ ตอนแรกยายเอาไว้ในนี้โอ้เผื่อมันเสีย โต๊ะพังก็เลยเอามาไว้ในนี้ถ้ามันเสียมันก็อยู่ในนี้ฟักทองอะนะ ฟักทองไทยนะอันตราย ของฝรั่งไม่เท่าไหร่ เนาะ ไป เดี๋ยวเอาผ้าตากโอ้ได้เวลากินข้าวอีกแล้วแป๊บแป๊บเดียวเอง เสร็จแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา อ่าสิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีเนาะ เดี๋ยวยายเข้าสวนไป อ่า เก็บผักชี ต้มจืดไก่ ตอนนี้สิบองศาแล้วนะคะ สูงสุดสิบ สิบสามองศาวันนี้ โอ้ย จะไปต้มจืดไก่ ถอนเอาต้นใหญ่ๆ พอแค่นี้ก็พอแล้ว ใส่ไปทั้งต้นนี่แหละอวบๆดูดิ เมนูวันนี้โครงไก่ตอนแรกว่าจะทอด ผลสุดท้ายเห็นอากาศหนาวๆ เห็นฟักแม้วเออเดี๋ยวต้มจืดฟักแม้วดีกว่าเนาะ สับแล้วด้วยดีนะที่ยังไม่หมัก ต้มจืดฟักแม้วกินสดน้ำร้อนๆเพื่อนๆว่าจะทอดนะ กินกับ ส้มตำ ไม่เอาดีกว่านี่ เดี๋ยวให้แฟนยายกินเดี๋ยวไปหาขุดมันฝรั่งมาต้มด้วยหน่อย นะคะ ยายจะหั่นฟักแม้วไปใส่ต้มจืด เอาง่ายๆ เจียวเทียมก่อนนะคะ เอามันไก่นี่แหละมาเจียว เสร็จแล้วนะคะนี่เดี๋ยวเอาไปให้แฟนยายกินก่อนเดี๋ยวยายกินทีหลัง นี่ของยาย ทำน้ำจิ้มข้าวมันไก่กินเป็นข้าวมันไก่ ตอนเที่ยงตอนเย็นนี่ จะทำก๋วยเตี๋ยวเส้นขนมจีนเหลือเออ ดัดแปลงเอาเพื่อนๆเนาะตอนนี้กินข้าวมันไก่ก่อน ข้าวเปล่านี่แหละแต่ทำแค่น้ำจิ้มข้าวมันไก่เนาะ เนี่ยเต้าเจี้ยวก็เหลือนิดนึง เสร็จแล้วนะคะ ไปจัดเสิร์ฟ ไปกินกัน ไม่มีอะไรมากนะคะ รากผักชีกระเทียม พริก ขิง ปรุงรสด้วย ซีอิ๊วขาวซีอิ๊ว ดำ เกลือ เต้าเจี้ยว น้ำส้มสายชู ก็ได้แล้วนะคะนี่ ไป นี่เสร็จแล้วนะคะยายขอกินข้าวก่อนเด้อเพื่อนๆง่ายๆสไตล์ยายตาดัดแปลงเอา ตอนเย็นค่อยกินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวดัดแปลงเหมือนเดิมเนาะ กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเก็บอันนี้ ไปไว้ในห้องละพรุ่งนี้ฝนตกหลายวันติดต่อกัน เดี๋ยวก็จะไปหาเก็บแอปเปิล เก็บแอปเปิลเก็บองุ่นไว้ ทำน้ำผลไม้ไว้ตากแอปเปิล แห้งแล้วที่ตากชุดแรก ได้กระป๋องหนึ่งว้ายหนาวเพื่อนๆเลย ฟืนยาย หนาวหนาวองุ่นหวานหวาน ที่นี่ยายจะพามาขุดมันฝรั่งตอนแรกว่าจะขุดตั้งแต่ตอน เอกลางวันแล้ว ไม่ทัน จะพาขุดสีม่วงนะคะ พาขุดสีม่วง ให้ยายขอถ่ายอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะ เป็นคลิปขุดมันฝรั่งเลยเพราะว่ามันเดี๋ยวมันยาว สีม่วงนะคะนี่เป็นแถวเลย ก็เป็นคลิปขุดมันฝรั่งอย่างเดียวแล้วกันเนาะ เดี๋ยวยายต้องไปเก็บแอปเปิลเก็บองุ่นอีก มันฝรั่งได้แล้วเดี๋ยวยายไปเก็บแอปเปิลผ้าเอาไว้ให้พี่เหมือนมาเก็บนะคะ ไปเก็บแอปเปิลแอปเปิลก็เดี๋ยวถ่ายอีกคลิปหนึ่งนะคะ ได้แล้วเพื่อนๆ <laughs> เนาะทีนี้ก็ไปเก็บผ้าพี่เหมือนอยู่ไหนไม่รู้
Wo kriegst du,
ฮะ
kriegst du doch nicht alles auf dein Dings drauf, oder? Zum Trocknen.
Ja, sortiert wo die trockneten weg. เก็บผ้าเสร็จแล้วก็มัวแต่ คุยโทรศัพท์กับยายพรโทรมา เนาะนี่ ก๋วยเตี๋ยวยายยายบอกแล้วว่าทำก๋วยเตี๋ยวกินตอนเย็น ก๋วยเตี๋ยวมะระนี่ไปได้มะระมา เล็กๆก็ตุ๋นไปอันนี้ก็เอาไว้กินสดๆนี่ เนาะ เนี่ย กินกับเส้นขนมจีน ใส่เส้นขนมจีนเพิ่ม ขนมจีนที่เรากินเหลือ ว้าทิ้งทำไม ง่ายๆสไตล์ยายตะก๋วยเตี๋ยว เส้นขนมจีน ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ พริกไม่มี จะใส่พริกน้ำส้ม พริกน้ำส้มเคยกินไหมพริกน้ำส้ม ที่เขาหั่นพริกสดๆใส่น้ำส้ม ไม่มีพริกป่น นี่นะคะ พริกสด พริกเผา ใส่ลงไป ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ เว้ย ทำกินบ่อย ง่ายๆสไตล์ยายตาเอง น้ำส้มใส่ไปแล้วนะคะใส่ไปพร้อมพริกแล้ว อันนี้ขึ้นช่ายนะคะไม่ใส่ผักชีวันนี้จะใส่ขึ้นช่าย อันนี้มะระ แค่นี้จบ ปรุงรสก็ตามใจชอบปรุงรสก๋วยเตี๋ยวนี่แหละหวาย เห็นไหมง่ายไหม ป่ะ ยายขอตัวไปกินก่อนเด้อ นี่เส้นขนมจีนที่เหลือๆนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ ซุปไก่เอามาดัดแปลง ว้ายนี่แหละ ง่ายๆสไตล์เยตะชนบทจริงๆมีอันไหนก็กินอันนั้นกินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกิน ฮะ นี่ อร่อยแม่อร่อยก็ดูเอานะคะเพื่อนๆ <laughs> อิ่ม อร่อยมากง่ายๆแต่อร่อยเนาะ ไปะแค่นี้แหละวันนี้อิ่ม ไปพับผ้าต่อเนาะ หนึ่งทุ่มพอดีเลย